กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ หวีเนี่ยนะครับก็เขาก็เริ่มทำความเข้าใจนะกับเอ๊ะสิ่งที่พ่อเขาเนี่ยนะที่ถูกประหารชีวิตแล้วเนี่ยล้มเหลวนะว่าเฮ้ยทำยังไงมามันถึงล้มเหลวนะครับเขาก็นำผู้ช่วยจำนวนหนึ่งเดินทางไปยังพื้นที่ที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมร้ายแรงที่สุดวัดระดับความสูงของภูมิประเทศโดยใช้เสาไม้เป็นสัญลักษณ์ จากข้อมูลของผลสำรวจเนี่ยเขาตัดสินใจเปลี่ยนวิธีสร้างเขื่อนกั้นน้ำซึ่งพ่อเขาเลือก มาใช้ วิธีขุดคลองชักน้ำแทน ผู้เอ่อเอ่อนำผู้คนในชุมชนเนี่ยขุดคูคลองเพื่อชักน้ำท่วมขังลงแม้น้ำฉางเจียงและหวงเหอ แล้วก็ดึงน้ำเข้าสู่ทะเล เขาใช้เวลาแก้ไขปัญหานี้สิบสามปี ตลอดระยะเวลานี้เนี่ย เขาเดินทางผ่านหน้าบ้านตัวเองโดยที่ไม่เคยเข้าไปเยี่ยมเยียนเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้หวีได้รับคำชื่นชมนอกเหนือจากเป็นผู้นำการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมหวียังเป็นแรงงานด้วยตัวเองนะเขาขนหินขุดดินทุกวันตลอดเวลาสิบปีจนมือเนี่ยแข็งกระด้าง ยืนแช่น้ำยาวนานจนเล็บหลุด หน้าตาสกปรกมอมแมมเรียกได้ว่าขยันทำงานจนผู้ติดตามเห็นแล้วซาบซึ้งจนน้ำตาไหล เป็นผู้นำที่ดีมากนะฮะ หลีเฉวียนนะครับอธิบายว่า รายละเอียดการทำงานเนี่ยยังมีเรื่องเล่าต่ออีกว่าหวีเนี่ยขุดคลองใหญ่มากมายเจาะภูเขา นะฮะขุดลอกทางเดินน้ำของแม่น้ำหวงเหอแล้วก็สามารถบริหารจัดการปัญหาอุทกภัยได้ในที่สุดโดยที่สมัยนั้นเนี่ยผู้คนใช้เครื่องมือที่ทำจากหินหรือไม้อย่างหยาบๆ การสร้างงานชลชลประทานขนาดใหญ่เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ท่ามกลางการฟันฝ่าอุปสรรคอย่างยากลำบากยุคนั้นเนี่ยมีวีรบุรุษผู้แก้ไขปัญหาน้ำหลายราย แน่นอนนะว่าอวีเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น เรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นที่กล่าวขานสืบต่อกันมานะฮะความสำเร็จของหวีเนี่ยทำให้เขาได้รับความเคารพถูกยกย่องว่าเป็นต้าหวีนะฮะหมายถึงว่าอวีผู้ยิ่งใหญ่ นะครับผู้คน ดันให้เขาเนี่ยเป็นผู้นำสมาพันธ์ชนเผ่าต่อจากซุนนะครับหลีเฉวียนบรรยายต่อว่าเอ่อเล่ากันว่าหวีเนี่ยแบ่งประเทศจีนเป็นเก้ารัฐได้แก่รัฐจี้เหยียนชิงสวีจิงหยางเหลียงอิ๋วและก็หยงนะครับ เผ่าที่หวีเป็นผู้นำนั้นเนี่ยอาศัยตรงพื้นที่ต้นน้ำแล้วก็ตอนกลางของแม่น้ำฮวงเหอ นะอาณาเขตเล็ก กว่าทั้งเก้ารัฐข้างต้น นะ ถึงคาดว่าเก้ารัฐที่เอ่ย ถึงเนี่ยเป็นผืนดินที่เกิดขึ้นหลังน้ำลด นะครับแล้วถูกหวีนำมาบริหารจัดการเป็นเขตปกครองเนื่องจากแก้ไขปัญหาน้ำหลังจากนั้นเนี่ยนะเขายังขยายขอบเขตอำนาจไปอีกนะฮะโดยปราบปรามชนเผ่าบริเวณลุ่มแม่น้ำเจียงฮั่นแล้วก็พบปะกับผู้นำชุมชนอื่นหลังจากยุคของหวีเป็นยุคของลูกชายที่เรียกว่าฉี แล้วก็ได้สถาปนาราชวงศ์เซี่ยนะครับ ใช้ระบบสืบราชสมบัติตามสายโลหิตนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกันวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ